นะขอบใจ
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ ดูแลสุขภาพดีๆนะคะ
อ้าว แทรกเตอร์ตกลงในหลุมไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมก็เปื้อนโคลนด้วยคงต้องได้อาบน้ำใหม่อะดีนะที่ยังทันน่ะ
โธ่ฉันบอกแล้วไงว่ากลับเองได้
ก็บอกแล้วไงว่าผมจะมารับคุณน่ะ
<laughs> โอ้ เหมือนแผลคุณอักเสบนะเพราะน้ำที่ไว้อาบเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะ
ยังไงก็ต้องระวังเดี๋ยวจะเป็นแผลเป็นได้
อืม งั้นเราไป ริมทะเล
เออไปชายหาด
ดูพระอาทิตย์ตกกัน
เซี่ยจือเหยา
<laughs> คุณถ่ายผมทำไมอ่ะ
เป็นที่ระลึกไง
อืม เป็นนักท่องเที่ยวหรือไง
เป็นนักท่องเที่ยวอยู่แล้วไง
ใช่นักท่องเที่ยว พวกน้าเป่าพิงเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะให้ของฝากอะไรคุณดี ผมก็คิดตั้งนานเน่ะ จะให้อะไรคุณดีนะ
ล้อเล่นหรือไงคุณให้ฉันมาตั้งเยอะแล้วนะ
ผมให้อะไรคุณเหรอ
พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก ดวงดาว สายลม ความกล้าหาญ ความหวัง
ที่เป็นสิ่งของบ้างก็ได้
ฉันว่าฉันรวยกว่าคุณนะ <laughs> ฉันไม่มีหนี้ด้วย
อืม อืม
สวยจังเลย
อืม คุณรู้จักเพลิดเพลินกับสิ่งรอบตัวไปแล้วสินะ
ใช่แน่นอนสิ มันเป็นอะไรที่งดงามมากจริงๆ ทำไมคุณเงียบไปล่ะ
กำลังคิดว่า จะพูดอะไรดี
พูดอะไรล่ะ พูดอะไรก็ได้ อืมอืม ฮะ
ของขวัญแห่งการจากลา
ฮะ
ผมทำเองเลยนะ อืมก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกถ้าของแพงแล้วคุณจะไม่รับอ่ะ
ทำเองเลยเหรอ
ทำไมเหรอ
ฮะ ฮะ ทำไมแหวนถึงได้เกี่ยวกันล่ะ
อืม เวทมนต์เน่ะ บาลาลามนต์วิเศษนะ <laughs> คุณไม่ชอบเหรอ
ชอบสิคะ ขอบคุณนะ นี่คุณเจ็บมือแล้วใช่ไหม
เปล่าตอนช่วยดันรถแทรกเตอร์
<laughs> สวยนะ
สวยสิ คุณสวยใส่อะไรก็สวย เสียงโต้ ตอนที่ผมพบคุณครั้งแรก ผมคิดว่าคุณน่ะเป็นคนซื่อตรงนะ พอรู้จักแล้วคุณค่อนข้างโชคร้ายแต่น่าสนใจ <laughs> ตอนที่ขอให้คุณทำอะไรสักอย่างน่ะ มีเงื่อนไขสารพัดเลยที่จริงแล้วคุณใจดีมาก ไม่ว่ายังไง ผมคิดว่าคุณน่ะ ผมคิดว่าคุณน่ะ ดีพอเลย
ดีพอเหรอ <laughs>
ในแบบที่ผมชอบ แบบที่ผมชอบไง ผมมีความสุขมากเลยนะ ในเวลาที่อยู่กับคุณนะ อะไรก็มีความสุขไปหมด ไม่ว่าอะไรก็สุขไปหมด มีความสุขจน ผมเศร้าไปเลย สถานที่กับเวลาที่เรารู้จักกันอาจไม่เหมาะสมก็ได้ บางครั้งผมก็รู้สึกเสียใจนะ ทำไมตอนที่ผมอยู่ปักกิ่งนะ ทั้งๆที่เดินผ่านโรงแรมคุณออกจะบ่อย แต่ผมไม่เคยเดินเข้าไปเลย ถ้าผมได้เดินเข้าไป คงได้รู้จักคุณเร็วกว่านี้ บางทีนะ เรื่องราวของเราอาจจะเป็นอีกแบบก็ได้ ถ้อยคำพวกนี้เดิมทีผมตั้งใจจะเก็บไว้ในใจก็พอ แต่ผมคิดมานานแล้วล่ะ ท้ายที่สุดแล้วผมอยากจะ มอบความทรงจำดีๆให้คุณ ริมชายหาดมีสายลมพัดผ่าน สายหมอกยามเย็นและตะวันเป็นพยาน ว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ที่ชอบคุณมากๆ พูดออกมาสักที โล่งแล้ว
เซี่ยจือเหยา คุณกล้ามากเลย
คิดไม่ถึงแล้วสิตรงมากๆ
ทำเอาสลับไม่ไหว
ใช่ผมรู้อยู่แล้ว มันดีแล้วล่ะคุณน่ะร้องไห้ทำไมก็ไม่รู้ ไม่ต้องไว้หน้าผมหรอก
ขอบคุณนะ ฉันชอบของขวัญคุณนะ
ครับ เสี่ยวโต คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบที่คุณต้องการ ขอให้มีความสุขนะ
ขอบคุณนะ
กลับบ้านกันเถอะ
อืม